Time invested to travel from Thailand and construct air bridge over here. Bear in mind, constructed in 30 days from start to finish, pile of tubing to what you see here in 30 days.
Woohoo! Hell no, wasn't it? <laughs> For a fucking four-cylinder, dude?
820.
นิดเดียวครับ
นี่คือเขาก็ถือว่าเต็มที่แล้วไง
ครับ ถือว่าดีครับ
มาดู คัน
คนนี้ FC เยอะแบบ
สุดท้าย
ไม่ต้องเรียกแขกเลยฮะ
ตอนนี้เบสเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่ในอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเบสจะเล่นท่าไหน
อยู่ที่ว่าจะมาทำลายสถิติ
สถิติตัวเอง ตั้งไว้ 7.693 ครับ
ครับ
อาจจะได้เห็น 7.5 แน่ เรียบร้อยมาก่อน
อืม
คุณจันทบุรี Set up by ปุ๊ ประยองจันทบุรี
แต่อย่างเบสอ่ะก็ไม่มียั้งนะถึงเวลาจะดีอยู่แล้วก็เต็มที่นะ
ค่ะ FC หลัก5ค่ะมาแล้วค่ะ
ครับ
FC หลัก5มาเพียบเลยค่ะ
ไฟเต็มเต็ม 7.70 ครับ